นี่น้องทรายกำลังดื่มน้ำนะเราอยู่มุมนี้ถ่ายนะปกติเราจะอยู่มุมนู้นเนาะ นี่ต้องนั่งตรงนี้ นี่ดูดิไปเล่นไม้เขาอีกเสียหมดอะ จัดการให้หน่อยไหมเธอเนี่ย เฮ้ยต้องจัดการหน่อยไหม เฮ้ย ลีลาเธอเนี่ยต้องจัดการหน่อยไหม ลงไปลงไปไม่ขึ้นมา ไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วทำเขาเสียหายหมดเลยเธอเนี่ยกันนะเธอตัวหนึ่ง ดูมันไม่ใช่ขึ้นมา ดื่มน้ำแล้วมันจะขึ้นมาเล่นพวกนี้เนาะเพราะว่า เอาเนี่ยถนนนี้เขาจะสร้างให้ใหม่เนาะนี่สวยงามมากเลยเพื่อนๆ ข้างล่างนะขึ้นมาสร้างให้ สร้างดีมาก นี่ จับไม้จากอะไรดู มันดื่มน้ำว่าไม่ใช่ดื่มน้ำนะ น้ำที่เดิมต่อ ดู ดู เอาไม้ของเขาไป ก็ปะไว้ในน้ำนะ จะเอาไปไหนวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเล่นไปเรื่อยเลย เฮ้ย เฮ้ยเหยียบไหมเหยียบไหม เฮ้ยเล่นทั่วเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยเวียน เฮ้ยเหยียบเหยียบต่อ <laughs> เวียนแล้วเหยียบ เอ้ยไม่สนุกแล้วกลับแล้วกลับแล้วบอก ไม่สนุกแล้วพี่ พี่ถ่ายวิดีโอให้หนูไม่สนุกเลย ดูดูดู ใส่หัวใส่อะไรเป็นเรื่อยเลย กลับไปหาแม่แล้วเนาะ เออ นั่นน่ะไปกิน หญ้ากับแม่แล้ว นี่ให้ดูไกลๆนะเพื่อนมุมไกลๆก็ได้ดูทุกตัวเนาะแต่ไม่ค่อยชัดเนาะเพราะว่าไกลเกิน มันไกลเกินจริงอะ แบบมันไกลเลยอะ นี่ เดี๋ยวก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูแค่นี้เนาะ ที่จริงผมจะถ่ายมันดึงน้ำไม่มันดึงน้ำนะเมื่อกี้ แต่ขึ้นมาแป๊บเดียวเนาะก็กลับไป ว่าอิ่มแล้วเพราะว่า ท้องมันยังไม่ใหญ่เลยกินแป๊บเดียวมันก็ไปแล้วบ๊ายบายไปละ